สองสาม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ชูโม่จะมารีวิวรถไฟ
โดมิโน
โอโดมิโน่ครับ
โอเคครับ แกะกันเลยไหมครับ แกะเลยนะครับ แกะตรงไหนครับ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย มันเป็นยังไงนะ นี่แม่ลุงสั่งมาในเพจเหมือนกับเดิมนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้นะคะ นี่ อันนี้ มันคือรถไฟโดมิโนนั่นเอง ว้าว มีสีอะไรบ้าง What's the color
สีส้ม
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
orange
Orange. And what's this?
สีเหลือง
What's the color?
Yellow
Yellow. And what's the color?
สีน้ำเงิน
English. ภาษาอังกฤษคืออะไร
เอ่
Dark อะไรคะ
อ เจ้าปู
Dark blue. Good job. ว้าว นี่สี เขียวเขียวภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
เขียว Green สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวแก่
Green. เขียวอ่อนค่ะ โอ้ มันมีสติ๊กเกอร์อะไรมาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันวิธีเล่นยังไง มันต้องมีประกอบด้วยนะ เพราะมันมีฐานมาให้ด้วย เฮ้ย มันมีรถคันเล็กๆมาให้ด้วยแหละซูโม่ อันนี้ กระบองเพชร
เฮ้ยหนาวเลย
นี่นะคะ รถไฟว้าว
ไม่
อันนี้คือแท่งใส่โดมิโนนะคะ
ต้องกระบองเพชรต้องจับตรงนี้
อ่า เดี๋ยวต้องให้พ่อเอกช่วยว่าใส่ถ่านก่อนแล้วกันเนาะ มันต้องใส่ถ่านก่อนแน่ๆเลย ว้าว โทมัสหรือเปล่าซูโม่ <laughs> ไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย อืม แต่มันต้องใส่ถ่านก่อน เดี๋ยวต้องให้พ่อเอกช่วยก่อน อ่ะซูโม่ให้พ่อช่วย
พ่อช่วยหน่อยครับ
ครับ
พ่อครับ
นี่นะคะพ่อเอกกำลังใส่ถ่านให้ซูโม่นะคะ
อ๋อสองนาที
รถไฟก็ไปเที่ยวทะเล
เชื่อเลยเชื่อในป่า เนาะ
เที่ยวไหนๆลูก
เที่ยวทะเลที่ในป่า
ป่า
<laughs> ซูโม่เที่ยวทะเลไหนมาบอกเพื่อนๆสิ ว้าว เสียงดังแล้ว อ่ะต้องให้พ่อเอกไปดูที่วิธีเล่นยังไง ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าต้องใส่แท่งอันนี้ก่อนมั้งลูก ใส่แท่งโดมิโน
อะไรนะ
เนี่ยต้องใส่แท่งโดมิโนก่อนต้อง off มันก่อนไหม ตอนนี้พ่อเอกกำลังจะใส่ลูกกระสุนโดมิโนนะคะ โดยมีลูกสมุนซูโม่อยู่ใกล้ๆ เราจะมาลองดูรถไฟจะวิ่งวางโดมิโนยังไง
แล้วก็จะจะรถชิ่งนะคะ
อ๋อพ่อเล่นรถไฟซูโม่เล่นรถคาร์เหรอ
เราจะมาเล่นรถชิ่ง
รถซิ่ง
รถชิ่ง
ว้าวพ่อเอกใส่ได้เร็วมากเลยอะซูโม่เชียร์พ่อเอกหน่อย
พ่อเอกสู้สู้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 
เฮ้ยเดี๋ยวมันกระเด็น
พ่อเอก
เดี๋ยวหายนะ
พ่อเอกสู้สู้พ่อเอกสู้สู้
รถไฟจะเสร็จแล้วซูโม่รถไฟจะวางโดมิโนแล้วดูซิจะวางโดมิโนได้แค่ไหนพ่อเอกสู้สู้
พ่อเอก มันดูที่หนูแย้มเลย
ใช่พ่อเอกสู้สู้พ่อเอกสู้สู้ว้าวนี่พี่พ่อเอกใส่ได้ง่ายมากเลยนะคะปั๊บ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 เสร็จเลยอ้าวซูโม่ดูนะซูโม่เก็บโดมิโนที่มันขวางทางรถไฟออกไปหน่อยสิมาแล้วดูดูใกล้ๆนะคะดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ซูโม่ซูโม่เอานี้ออกไปหน่อยเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเจ๋งเนี่ยนี่ข้างหน้าจะชนรถไฟแล้วเจ๋งนี่ว้าวเจ๋งไหมซูโม่
เฮ้ยอันนี้เดียว
อันไหนเบี้ยวเราคอยประคองได้ใช่ไหมซูโม่พี่ยิ้มพี่แย้มอันไหนเบี้ยวก็จับเอาเย
หมด้แล้วอ่ะ
หมดแล้วเอาซูโม่เริ่ม
พูดมา
ซูโม่มาผลักโดมิโนให้ล้มได้เลยค่อยๆค่อยๆเดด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 ดเย้เดี๋ยวค่อยเดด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 เย้เจ๋งเอาอีกไหมเอาอีกไหม
นี่เราเราต้องต่อกันให้มันให้หมด
นี่วางอย่างสวยงามว้าวสวยอะเนาะรอบเนี้ยไม่ล้มเลยอะเนาะโอ้เหมือนเหมือนแม่ไก่ออกไข่เลยไหมตัวว่าเนี่ยเนี่ยเหมือนแม่ไก่ออกไข่ อย่าพึ่งนะเอาสองรอบไงเอาสองรอบจ้าซูโม่ไปแล้ว
มันแม่ไก่ออกไข่
ออกไข่ทีละฟองเหรอ
ออกไข่ทีละฟอง
เหรอ เอาซูโม่ไม่ให้แม่ไก่ออกไข่เยอะๆอ่ะ แล้วค่อยเก็บทีเดียวไง ซูโม่เก็บเลยอ่ะ อ่ะเก็บให้แม่หน่อย เนี่ยถ้าเราทำยาวๆนะ ก็จะแบบเป็นโดมิโนที่ล้มยาวๆมากไงซูโม่อดใจรอแป๊บนึงได้ไหม
ก็ไม่ได้เหมือนดี
ทำไมไม่ได้อยู่ดีล่ะ นี่พอเราใส่เป็นแล้วมันก็จะง่ายเลยนะพ่อนะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย ตอนแรกเราก็ยังงงๆว่าใส่ยังไง เนี่ยนะคะดัน ดันอย่างนี้ขึ้นไป
พอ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  พอเอ๊ะ
อ๋อนี่จะเต็มแล้ว
แม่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  แม่ลุง
มันเต็มพอดีค่ะอันนี้อันสุดท้าย
อี นี่นี่นี่สีส้มสีส้มสี
เอาใหม่อ่ะเต็มแล้วลูก อ่ะสมมติพร้อมตั้งต้น
สีส้มด้วย
สีส้มเต็มแล้วเสียแล้ว เอารอบต่อไปรอบนี้เต็ม อ่ะสมมติไปนั่งอยู่ตรงนี้นะ เตรียมกดนะฮะอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งสิใส่กระสุนก่อนสิ อ่ะพร้อมไปกดตรงนี้ไป
เว้ย
รถไฟไปกรุงเทพแล้ว โอ้ยอันนี้มันเบี้ยวอ่ะ จริงๆด้วยข้อที่เป็นสติ๊กเกอร์อย่าเพิ่งนะเอามือไขว้ไขว้หลังไว้ มือไขว้หลังไว้นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง
ไขว้หลังไว้อย่างนี้
สอง สามสี่ห้า หก
ว้าว ว้าว มันย้อนหลัง โดมิโนมันล้มเองอ่ะซูโม่ไม่ได้ทำนะใช่ไหม ไปเอาค่อยๆผลัก ไม่ใช่วิธีผลักเออ เนี่ยนะคะ ใส่ตึ๊บดันขึ้นไปแค่นี้
มันแบบนี้ด้วยอ่ะแม่ เห็นไหม
ดันขึ้นไปแค่นี้ก็ได้เลย
เห็นไหมเห็นไหมแม่
เนี่ยค่ะง่ายมากเห็นครับ
พ่อเห็นไหม
นี่ ง่ายมากเลย นี่นะคะไม่ยาก
โธ่เอ้ย
โอ้เอ้ย หนึ่งชุดเนี่ยนะคะ จะมีรถไฟให้หนึ่งคันนะคะ มีนี่ที่ใส่กระสุนโดมิโนนะคะ แล้วก็มีโดมิโนมาให้เราทั้งหมด แปดสิบ ชิ้นนะคะ ในเพจที่แม่ซื้อเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถแลกซื้อเนี่ยค่ะ ตัวโดมิโนได้อีกนะคะ ถุงละ สามสิบ บาท มีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ซื้อเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าแม่หลุงเอาหนึ่งชุด พร้อมแล้วนะ อ่ะ สมมติกด
กด แล้วก็กดปุ่ม
สีอะไรครับ
ใส่ เนาะ
ไป ไปแล้วนะครับ อาซูโม่เล่นรถเราก่อน
รถยิ้มจาม
ตรงนี้มันเป็น มันเป็นที่บังคับล้อนะคะ
แม่รถยิ้มจาม
ไปคิดจาม อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งโดนนะ เราก็บังคับได้นะคะ ซ้ายขวา อย่าพึ่ง โอ้ยอ้วน โอ้ยมันกวนนะ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวแม่ให้พัก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้พักเสร็จแล้ว
ซ่อมซ่อมซ่อมสีส้มก่อน
พ่อดูนะ
ไปปิดรถก่อนปิดรถ
ซ่อมสีส้มก่อนซูโม่ซ่อมสีส้ม
ซูโม่ไปแล้วอ่ะ
เย้ ชูว่าชูชูว่าชูชูมาปวด
นี่ค่ะซูโม่ก็จะป่วนๆแบบนี้นะคะ อ่ะ แค่นี้แหละ การรีวิววันนี้ซูโม่ bye bye เพื่อนๆก่อน ซูโม่ bye bye เพื่อนๆก่อน ชอบไหมอันเนี้ยรถไฟโดมิโนเนี่ย
ก็ชอบนิดหน่อย
อ้าวเหรอ โอเค แม่ลุงอุตส่าห์ซื้อมาให้ชอบนิดหน่อย
นี่ไงรถไฟโดมิโน
อ่ะวันนี้ซูโม่ไปก่อนนะครับ บอกเพื่อนๆก่อน
มูนมูนกระชุกกระชักมูนมูน
ซูโม่คะบอกเพื่อนๆก่อนวันนี้ซูโม่ไปก่อนนะครับ
ชุมาไปก่อนนะครับไปไป
บ๊ายบายค่ะ